สบายดีพี่น้องปองป้ายเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแขกมายามหมอกได้มื้อนี้ บ่าวแขกยามหมอกมื้อนี้ ว่าสิมานบ่มื้อนี้พี่น้องมาดูกันเด้อ อ่ามาลุ้นนำกันพี่น้องโอ้ย มานบ่มื้อนี้ เออหวน ลุ้นนำกันแล้วพี่น้อง อ่าขอให้มานเด้อพี่น้องเด้อ กันกันหวน ใส่หม้อปิวพี่น้อง อึบ เออ ใส่หม้อตักเลยพี่น้องนี่ ตัดแบบเพียกพี่น้องเอ้ย อ่าหลุดกัน โอ้ยขี้เหือ เป็นป้าซับขี้เหือพี่น้อง มาไหม ชูจะเคยใส่บ่เนี่ย กันเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นแล้วพี่น้อง นี่ปลาเอิญพี่น้องนี่ อ่า มีสองมีสองพี่น้องเอ้ย ปลาเอิญเข่าเลยนี่ อ่า เอามัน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  รอบนี้มีปลาเอิญพี่น้องเอ้ย ผมมาเป็นหมูเนาะพี่น้องเนาะ เอาอีกแล้วพี่น้อง มันปลาแข นี่พี่น้องตัวหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่ง นี่พี่น้องเลยสองมือนี่ รอบนี้เลยสองเลยหัวนี่ โอ้ อ่ามัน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  นัดโดดพัดปลาแขมัน ดีดีดีก่อนสิพันดีพี่น้องเอ้ย บดจะได้ด้วย อ๋อคลิปมันสิยาวหยุดคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย เจ้าหน้าที่อ่ะโอ้สามนาที อ่าขอบคุณขอบ